คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ตอบคำถามกรณีนายธีรยุทธสุวรรณเกษร ซึ่งเคยยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นกกต.ยื่นปปช.กรณียุบก้าวไกลเดี๋ยวต้องไป เรื่องการกระทำอันล้มล้างการปกครอง แต่คุณธีรยุทธยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณทักษิณกับเพื่อไทยเลิกการกระทำ อันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง ซึ่ง คุณณัฐพงษ์เมื่อเช้าที่ผ่านมาหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าตัวคุณธีรยุทธผู้ร้องยังไม่ได้ให้รายละเอียด รอให้แถลงข่าวก่อนซึ่งคาดว่า 10:30 ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อถามว่ากลไกใช้ศาลรัฐธรรมนูญยื่นคำร้องมันจะเป็นหนังเหมือนโดนเหมือนที่ท่านโดนเลยนะเนี่ย พรรคก้าวไกลโดนมาเนี่ย
บอกตามหลักการเนี่ยคุณเท้งบอกเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วค่ะที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือกลไกของศาลรัฐธรรมนูญมากลั่นแกล้งกันทางการเมืองทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วคุณเท้งประเมินว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองแค่ไหนลองฟังกันดูค่ะ
ในเรื่องหลักการพวกเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือกลไกอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับมาใช้ในการกลั่นแกล้งทางการเมืองอันนี้โดยหลักการนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดคดีดังกล่าวที่มีการยื่นเมื่อเช้าเนี่ยก็เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ผมคิดว่าต้องรอดูรายละเอียดคำร้องนะครับจะได้เห็นว่าคำร้องมีน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่ครับ ครับงั้นวันนี้ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ท่านผู้ชม